Hello everyone, my name is Natana Srijan. I'm studying in Pratom five slash eight at อนุบาลร้อยเอ็ด School. Unit five บทที่ ห้า Unit five บทที่ ห้า Helpour Planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา Helpour Planet ช่วยดาวเคราะห์ของพวกเรา What animal can you see? คุณสามารถเห็นสัตว์อะไร How many cars are there in the picture? มีรถยนต์จำนวนเท่าไหร่ในรูปภาพ Are there any taxis on the street? มีรถแท็กซี่บนถนนใช่ไหม What is the man in a white shirt doing? ผู้ชายเสื้อสีขาวกำลังทำอะไร Can you see a bus stop? คุณเห็นป้ายหยุดรถประจำทางใช่ไหม Newspaper หนังสือพิมพ์ Bottle ขวด Can กระป๋อง Glass แก้ว Paper กระดาษ Plastic bag ถุงพลาสติก Rubbish ขยะ Bin ถังขยะ Recycle แปรรูปนำมาใช้ใหม่ Reuse ใช้ซ้ำ We read them พวกเราอ่านพวกมัน We write on these พวกเราเขียนบนสิ่งนี้ It in your notebook มันอยู่ในสมุดของคุณ We put rubbish in them เราใส่ขยะในพวกมัน They can be plastic or glass พวกมันสามารถเป็นพลาสติกหรือแก้ว We buy water and other drink in them เราซื้อน้ำและเครื่องดื่มอื่น ๆ ในพวกมัน They are from the market พวกมันมาจากตลาด We put our shopping in them พวกเราใส่ของที่ซื้อในพวกมัน They are metal พวกมันเป็นโลหะ They are used for food and drink พวกมันถูกใช้สำหรับอาหารและเครื่องดื่ม Recycle glass bottle ขวดแก้วนำมาใช้ใหม่ Reuse plastic bag ถุงพลาสติกที่นำมาใช้ซ้ำ Put rubbish in the bin ใส่ขยะในถังขยะ Recycle newspaper แปรรูปหนังสือพิมพ์นำมาใช้ใหม่ Recycle can แปรรูปกระป๋องนำมาใช้ใหม่ Write on two sides of paper เขียนกระดาษทั้งสองหน้า Save water ประหยัดน้ำ May recycle glass or bottle and and can May แปรรูปขวดแก้วและกระป๋องนำกลับมาใช้ใหม่ What do you do to help our planet? คุณทำอะไรเพื่อช่วยโลกของเรา I recycle glass bottle ฉันแปรรูปขวดแก้วและนำกลับมาใช้ใหม่ I put rubbish in the bin ฉันใส่ขยะลงในถังขยะ Bath อ่างอาบน้ำ Tap ก๊อกน้ำ Electricity ไฟฟ้า Switch off ปิดสวิตช์ Unplug ถอดปลั๊ก Plant พืชปลูก Cut down ตัดทอนตัดตัดทิ้ง Dirty สกปรก Clean สะอาด Clean your teeth but turn off the tap ทำความสะอาดฟันแต่ปิดก๊อกน้ำ Have a shower อาบน้ำด้วยฝักบัว Don't have a bath ไม่อาบน้ำในอ่างอาบน้ำ Recycle paper แปรรูปกระดาษแล้วนำมาใช้ใหม่ Unplug the T V ถอดปลั๊กทีวี Switch off the light ปิดไฟ Don't cut down tree อย่าตัดต้นไม้ Ask and answer with your partner ถามและตอบกับคู่ของคุณ Don't throw away rubbish อย่าทิ้งขยะ Save plastic bag ประหยัดการใช้ถุงพลาสติก Don't throw away can อย่าทิ้งกระป๋อง Turn off light ปิดไฟ Plant tree ปลูกพืช Recycle paper กระดาษรีไซเคิล You can save the forest คุณสามารถช่วยป่า It makes your school dirty มันทำให้โรงเรียนคุณสกปรก You can save electricity คุณสามารถช่วยประหยัดไฟฟ้า They make the air clean มันทำให้อากาศสะอาด You can reuse them สามารถใช้ซ้ำได้ Don't throw away rubbish because it makes your school dirty อย่าทิ้งขยะเพราะมันจะทำให้โรงเรียนของคุณสกปรก My resolution ความตั้งใจของฉัน I need to help the planet ฉันจำเป็นต้องช่วยโลก I'm going to recycle glass bottle ฉันจะใช้ขวดแก้วซ้ำใหม่ I'm going to throw rubbish in the bin ฉันจะทิ้งขยะลงถังขยะ I'm going to write on both sides of paper ฉันจะเขียนกระดาษทั้งสองหน้า When I clean my teeth เมื่อฉันทำ I'm going to turn off the tap ฉันจะปิดก๊อกน้ำ I'm going to save water ฉันจะประหยัดน้ำ I'm going to recycle can ฉันจะแปรรูปกระป๋องแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ What are you going to do คุณกำลังจะทำอะไร Car does some small thing at home to help our planet คาทำบางสิ่งบางอย่างที่บ้านเพื่อช่วยโลกเรา He switch off light when he is not he is he leave the room เขาปิดไฟเมื่อออกจากห้อง He does not leave the fridge open and he always unplug T V and computer เขาไม่เปิดตู้เย็นทิ้งไว้และเขาจะถอดปลั๊กทีวีและคอมพิวเตอร์เสมอ He knows that when they are on standby, they also use some electricity. เขารู้ว่าเมื่ออยู่ในโหมดเตรียมพร้อมพวกเขาก็ใช้ไฟฟ้าด้วย He also turn off the tap when he is not using water. เขาปิดก๊อกน้ำเมื่อไม่ได้ใช้น้ำ He has a shower, not a bath. เขาอาบน้ำด้วยฝักบัวไม่ได้ใช้อ่างอาบน้ำ He remembers to reuse things too. เขาจำได้ว่าจะนำสิ่งต่างๆ กลับมาใช้ใหม่ด้วย He uses glass bottle and plastic bag again. เขาใช้ขวดแก้วและถุงพลาสติกซ้ำอีกครั้ง Six percent of the Earth's surface is rainforest. หกเปอร์เซ็นต์ของโลกคือป่าฝน Rainforests are very important to our planet. ป่าฝนสำคัญมาก ๆ สำหรับโลกของเรา They are home to lots of animals. เป็นบ้านของสัตว์ต่าง ๆ มากมาย Monkey, snake, ant, bird and butterfly live in rainforest. ลิง งู มด นก ผีเสื้อ ต่างอาศัยอยู่ในป่าฝน Lot of food come from rainforest. อาหารมากมายมาจากป่าฝน Some example are chocolate, coffee and banana. ตัวอย่างเช่น ช็อกโกแลต กาแฟ และกล้วย Things we use every day like paper and some medicine also come from rainforest. สิ่งต่างๆ ที่พวกเราใช้ทุกๆวัน เช่น กระดาษและยาต่างๆ ก็มาจากป่าฝน Rainforest help to make the air clean too. ป่าฝนช่วยทำให้อากาศสะอาดเช่นกัน We all need rainforest, but some people are cutting down trees in the forest. พวกเราจำเป็นต้องมีป่าฝนแต่คนบางคนกำลังตัดต้นไม้ในป่าฝนต่างๆ We should save our rainforest. พวกเราควรจะอนุรักษ์รักษาป่าฝนของพวกเรา We live in Layton, but we do not like it there. พวกเราอาศัยอยู่ในเมืองเลตันแต่พวกเราไม่ชอบที่นั่น It is not a very nice town. มันไม่ใช่เมืองที่ดีนัก There is a lot of rubbish in the street and in the park because we do not put it in the bin. มีขยะมากมายบนถนนและในสวนสาธารณะเพราะว่าพวกเราไม่ใส่ขยะในถังขยะ We do not save water and in summer we sometimes have no water in our houses. พวกเราไม่ประหยัดน้ำในฤดูร้อนบางครั้งทำให้พวกเราไม่มีน้ำใช้ในบ้าน We do not plant trees and it is always hot. พวกเราไม่ได้ปลูกต้นไม้และมันทำให้อากาศร้อนตลอด We do not recycle paper, glass or can because there are no recycling bin. พวกเราไม่ได้แปรรูปกระดาษแก้วและกระป๋องเพราะว่าไม่มีถังขยะสำหรับรีไซเคิล And near the town there is a big mountain of rubbish. และใกล้เมืองก็มีกองขยะขนาดใหญ่ It is getting bigger. มันใหญ่ขึ้นทุกๆวัน But now we are going to be green. We are going to make Layton nicer. แต่ขณะนี้เมืองพวกเราจะเป็นสีเขียว พวกเราจะทำให้เลตันดีขึ้น Thank you very much. Bye bye.